คิวนะครับ คันนี้เป็น Fortuner มาคิววันเสาร์ที่ 11 ตุลา68 นะครับ ของเดิมความสว่างประมาณนี้ครับ ระดับไฟประมาณนี้ TRD นะครับ เดี๋ยวติดตั้งใหม่นะ กับของแถมนะครับ ใส่ให้ใหม่ สภาพเริ่มเก่าแล้วนะ แต่ถามว่ามันถ้าเปลี่ยนหลอด LED อะไรเงี้ยก็ได้ แต่ว่า ลูกค้าเปลี่ยนเป็นลูกแก้วใหม่แล้วนะ น้ำน่าจะเข้าแล้วคมเคยขาดแล้วด้วย มีรอยขาด โอเคเดี๋ยวติดตั้งเดี๋ยวพี่ดูตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จมาดูกันต่อ นี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอไฟหรี่หน่อย ไฟหรี่วงแหวนนะครับ ตัวนี้แล้วก็ไฟหรี่ LED ตัวนี้ครับ แถมให้ฟรีเลยครับ ไฟสีในลูกแก้วลูกค้าไม่ใส่นะครับ โอเค ขอไฟต่ำหน่อย ไฟต่ำนี่ครับ สว่างคมกว่าของเดิมแน่นอนเอามอเตอร์ลงสุดเลย นะครับ ระดับไฟมอเตอร์ที่มากับรถก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เอาขึ้นสุดเลย ไฟสูง ไฟสูงก็จะทำงานควบคู่กันนะครับสองช่องระหว่างช่องที่เป็นไบ LED แล้วก็ช่องเดิมของเรานะครับติดคู่กันเลย สว่างบรรลัยนะครับ โอเคไฟตาม ครับเดี๋ยวก็อันนี้ให้ลูกค้ามารับรถประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ลูกค้าทิ้งรถไว้ มาจากศรีราชานะครับ เดี๋ยวเราจะไป test บนถนนจริงให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งจะได้จบๆทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะครับ อันนี้เราก็มาอยู่บนถนนนะครับ จริงๆเพื่อดูความสว่างความกว้างไฟนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงนะครับ ฝนเริ่มมาแล้ว ก็นี่ครับ ฟ้ายังไม่มืดไฟก็ยังสว่างดีนะครับ โอเคเดี๋ยวขับรถวนรอบหนึ่งอันนี้ผ่านฟิล์มเซรามิกนะครับ ผ่านฟิล์มเซรามิกนะครับนี่ เอามอเตอร์ลงสุดให้ดูหน่อย
ลงสุด
นะครับ เวลาลูกค้าบรรทุกสัมภาระหรือของหนักๆนะ ไฟมันกระเด้งขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ปรับมอเตอร์ลงมาให้ไฟมันกดต่ำนะครับ เอากลับไฟระดับพอดีเลย <coughs> คันนี้มีแบบเกินพอดีด้วยนะ
นี่
แบบสูงเกินอ่ะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง เอาไว้เวลาวิ่งทางเปลี่ยวๆนะ ใส่สูงคนเดียวเลย นะครับ Fortuner TRD รถเดิมๆทุกอย่างเลยนะคันนี้ เปลี่ยนแค่ชุดไฟหน้าเป็นไบ LED นะครับ ฟิล์มรถมืดก็เอาอยู่ เดี๋ยวเข้าวัดอีกทีนึง นะท้องฟ้ายังไม่มืดดีนะ ฝนมามืดมาก <coughs> เวลาก็เนี่ยครับ 6:14 พายุฝนเข้า ขับได้แน่นอน คันนี้เจ้าของรถมาจากศรีราชานะครับ ก็ไกลอยู่นะฮะ มาถึงพนัสเลย แจ้งลูกค้าแล้วครับว่าเดี๋ยวมาเจอกันประมาณทุ่มหนึ่ง จะได้ เอาไฟหน้ามาลองวิ่งบนถนนจริงให้มันจบทีเดียวนะ ไม่งั้นถ้าเกิดระดับไฟมันสูงไปหรือต่ำไปอะไรเงี้ย อาจจะต้องวิ่งมาตั้งใหม่อีกรอบหนึ่ง อันนี้ลูกค้าไม่ได้ใช้รถนะ ก็ดีเลยครับ ทิ้งรถไว้ให้ช่างทำไม่ต้องเร่งด้วย ให้ดูนอกรถด้วยนะครับ ท้องฟ้ายังไม่มืดดีนะครับ ไฟแบบสบายตามาก
คนละสีนี่ได้พอดีเลย
เข้าวัดไปจะลองถ่ายนอกรถอีกทีหนึ่งให้ดูว่าฟิล์มคันนี้มืดประมาณไหน <coughs> ออกก่อนเลยจ้า รถหลังมาวะ มีงานกฐินพอดีเลยนะครับ วัดบัญช้าง พรุ่งนี้มั้งเนี่ยวันอาทิตย์กฐิน ใครมาทำไฟนะก็ มากินอาหารที่เขาทำแจกได้เลยนะครับ เพียบ ของกินเพียบ เดินหน้าซ้ายไปก็ได้ ฟิล์มกระจกหน้าเหมือนจะเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับ แลเบอร์เบอร์
ตอนนี้มืดตึ๊บเลย
จอดที่เดิมเลย เดี๋ยวจะลองไฟสูงด้วย
ตรงต้นไม้นี่ปะ
ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย อ่ะ ปิดไฟก่อน เปิดไฟหน้า มันมีออโต้นะ
อืม
ไฟสูง ไฟต่ำ อันนี้ไม่ได้เปิดตัดหมอกนะครับ ครับ ท้องแสงก็ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ที่เป็นตรงนี้จะเป็นส่วนของไฟตัดหมอก แต่อย่างที่เห็นครับว่าเวลานั่งบนรถอ่ะ มันก็เห็นเต็มปกตินะครับ ไม่ได้ส่งผลอะไรเลยเห็นไหม รถตัวสูงมันย่อมมีท้องแสงอยู่แล้วนะครับ ก็คือปกติ เดี๋ยวเราให้ดูความมืดของฟิล์มรถคันนี้ประมาณนี้ อันนี้ก็เรียกกันว่า Fortuner Champ นะฮะ แต่ว่ามันจะมีอยู่2ตัวมันเป็นธรรมดากับ TRD มีความมืดฟิล์ม <coughs> ไฟสูงหน่อย ไฟต่ำ โอเค มีลูกแก้วคุมแสงให้นะครับ ไม่ฟุ้งแยงตาแน่นอน อันนี้โคมก็เก่าแล้วครับข้างหนึ่ง โอเค ก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับบาสไฟซิ่งพนัสนิคมชลบุรีรับติดตั้งไฟหน้าให้สว่างนะครับ ใช้รถรุ่นไหนอยู่ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ